ปลายทางความคิดถึง ณ ชานชาลาสถานีรถไฟบุรีรัมย์ โอ๊ตหอบความหวังมาเต็มกระบุงใจ เพื่อมาพบหน้ากับแม่ครั้งแรกในชีวิตครับ
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ฮัลโหลครับพี่
โอ๊ต
ครับผม
สะดวกคุยเปล่า
ได้อยู่พี่คุยได้อยู่
โอเคทำงานอยู่ใช่ไหม
ทำอยู่ครับ
เลิกงานกี่โมงครับ
โอ๊ตเลิก3 ทุ่มพี่วันนี้
อ๋อเลิก3 ทุ่มหมอ
ใช่
เห็นพี่เต้ยมาบุรีรัมย์แล้วใช่ปะ
เห็นแล้วพี่
เออ
ตอนแรกเห็นที่บุรีรัมย์ผมก็รู้สึกดีใจพี่ความหวังแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วเผื่อพี่จะ แวะไปทำเคสของพี่ฟ้าแล้วอาจจะแบบว่าแวะดูเคสของเราด้วยประมาณนั้นผมก็คิดประมาณนั้นนะพี่เมื่อคืนเราก็ดูไลฟ์จนจบเลย
อืม อืมโอ้โหแรปซะ <laughs> โอเคโอเคก็ดีใจก็ดีใจก็ดีใจให้สุดทางเลยก็แล้วกันข่าวดีเจอคุณแม่แล้วครับ
เจอแล้วเหรอ
ใช่
เจอได้เหรอพี่อยู่เขายังอยู่ที่เดิมเหรอ
เขาไม่ได้อยู่หนองกี่ปู่น่าจะจำผิด
แล้วเขาใช่แม่ว่าจริงเหรอพี่
ฮะ
แล้วเขาใช่แม่ว่าจริงใช่ไหม
<laughs> แล้วพี่จะไปตามหาใครมาให้เองล่ะ
ไม่พี่แต่คือก็อย่างที่โอ๊ตเคยบอกพี่ตอนที่โอ๊ตไปค้นหาทะเบียนราษฎร์นะครับคือมันก็ชื่อนามสกุลมันก็ซ้ำกันเยอะนะพี่
แล้วนี่ใครตามหาให้ล่ะ อ่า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  ยังไง จะเชื่อหรือยังหรือยังไม่เชื่อ
ครับ
เป็นไงความรู้สึกตอนนี้
ก็รู้สึกดีใจพี่
รู้สึกดีใจเขาคิดถึงเองอยู่เด้อ
ครับ
อืมดีใจปะ
ดีใจอยู่พี่
อืมโอเคโอเคคุณแม่รอเจออยู่ที่บุรีรัมย์นะ
ครับครับ
พรุ่งนี้วันหยุดเนาะ
ค่ะ
เออโอเคงั้นพรุ่งนี้มาเจอแม่กัน
ใช่ครับ
โอเคโอเคครับ
เห็นดูร้องไห้เลยอ่ะ
มันคงดีใจแหละเนาะ เป็นไง
ตื่นเต้นพี่
อะไรนะ
ตื่นเต้นเมื่อคืนแทบไม่ได้นอน
เมื่อวานร้องไห้เลยเหรอตอนคุยกันไม่เห็นร้องไห้เลย
ก็รู้สึกดีใจแล้วพี่ก็ร้องใช่
ดีใจใช่ปะตอนนี้ยังดีใจอยู่ไหม แล้วทำไมไม่เชื่อกันนะว่าพี่เต้ยตามหาเจอเองเป็นคนแรกเลยเว้ยทำงานมา4 ปีนะเพิ่งเคยมีคนไม่เชื่อใจครั้งนี้ครั้งแรก
ไม่ใช่ไม่เชื่อพี่คือ เราไม่รู้เราไม่เคยเห็นหน้าเขาไง
ก็เลยไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ไม่ได้ถึงกับว่าไม่เชื่อพี่
เหรอแล้วเชื่อไหม
เชื่อ
<laughs> โอเคโอเค แล้วเชื่อไม่เชื่อตอนนี้ก็มาอยู่บุรีรัมย์แล้ว
ใช่
แม่ก็คิดถึง รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
บอกไม่ถูกอะพี่
บอกไม่ถูก ลืมไปเลยมั้งน้ำตาลื่นๆนะ คิดไอ้ตลอดทางนั้นคิดอะไรอยู่
เราตั้งหน้าตั้งตารอ ที่จะเจออย่างเดียว
รอที่จะเจออย่างเดียวเลย เดี๋ยวเนี่ยตรงเนี้ยแม่ห่างจากตรงนี้ไม่ถึง10 นาที ถ้าแม่ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยถ้าแม่ยืนอยู่จะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวจะขอกอดแม่สักครั้งหนึ่ง
ก่อนแม่นะ โอเคโอเคพร้อมยัง
ขอไปหา
ฮะ อะไรนะ
จะไปเลยเหรอพี่
อ้าวรออะไรอ่ะ
จะขอตัวไปสูบบุหรี่หน่อยอะ
สูบบุหรี่
อะไรนะ
สูบบุหรี่
อ๋อเออมันได้อยู่แล้วแต่อันนี้
คิด
ไอ้หำ
รายการเขากำลังจะส่งต่อไป ไม่เป็นไร
ได้
อันนั้นได้แน่นอน
เอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2พร้อมยัง
พร้อมครับ
<laughs> โอเคโอเคไปงั้นก็เดี๋ยวไปหาคุณแม่กัน ย่าของโอ๊ตอะก็ไม่ค่อยปลื้มแม่เท่าไหร่นั่นแหละจุดทำให้พลัดพรากกันเขาเลยไม่กล้าไปหาเป็นเหตุผลที่เราคิดไว้ไหมว่ามันจะออกมัน แบบนี้ที่แม่ไม่ไปหาอะไรเงี้ย
ไม่คิดพี่
ตอนแรกเราคิดว่าอะไรนะ
คิดแค่ว่าอันนี้พูดจากความรู้สึกเลยพี่ที่คิดอะคือเราคิดแค่ว่าเขา
ได้
แค่แบบว่าไม่ได้อยากเลี้ยงดูเราอะไรเงี้ยหรือเปล่าใช่เขาเลยทิ้งเลือกที่ทิ้งเราไป
อ๋อ คิดแบบนี้จนกระทั่งวันที่มาคุยกับพี่เต้ยเลยปะ
ไม่พี่คือช่วงที่เริ่มรู้สึกว่าโอ๊ตตามหาเขาเราก็คิดนะพี่ว่าแบบ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้ที่ว่าเขาทิ้งเราไปอะไรเงี้ยเพราะว่าคนเรามันก็มีเหตุผลทุกคนไงพี่
อ๋อ พอได้ยินเหตุผลแบบนี้แล้วรู้สึกไง
รู้สึกดีใจพี่ที่ว่าเขาก็แบบอยากขึ้นไปหาเราอยู่แต่ว่าเขาก็มีเหตุผลที่ขึ้นไปไม่ได้
อืม มาบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้อะเนาะ เราไม่รู้บางทีก็เผลอตัดสิน ไป
แล้วพี่เต้ยหาเบาะแสจากไหนพี่ทำไมถึงเจอง่าย
บังเอิญแบบพี่เป็นคนสวยด้วยไง เจ้าหน้าที่เขาก็เลยช่วยดูให้ โอเคเดี๋ยวพี่โอ๊ตอยู่กับพี่ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวทางนี้จะเข้าไปหาคุณแม่ก่อน นะจ๊ะ นั่งรอในร้าน
26 ปีที่โหยหาแม่มาตลอด ความพลัดพรากเดินทางมาจนถึงวันนี้อีกไม่ถึง 5 กิโลเมตร ตรงนั้นก็จะเป็นจุดสิ้นสุดความพลัดพรากแล้วล่ะครับ ตอนนี้อีเต้ยให้พี่เมย์ล่วงหน้าไปเตรียมใจคุณแม่ก่อนเจอลูกชาย ส่วนทางนี้ให้โอ๊ตนั่งรอการเตรียมใจและรอสัญญาณจากทางฝั่งโน้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างแม่
กำลังรอจะมากันเปล่าเนาะ
เฮ้ ยใครจะไม่มาล่ะฮะ รอเหรอรออยู่
รออยู่
เหรอสวัสดีค่ะน้องไม้
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อน
อ้าวคือเบาๆกันแล้ว เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับไหม
ครับ
หลับอ่ะแล้ว รู้สึกยังไงบ้างเนี่ย
ดีใจ ลูกเขาจะมา ป้าเขาโทรมาถามใหญ่เลย ว่าเจอหลานอย่าลืมโทรบอกให้หาเขาด้วยเด้อว่ะ
จริงเหรอ
ป้าเขาอยู่พัทยา
โอเคอดใจรอสักนิดยายสวัสดีครับอุ้ยทำไมวันนี้แต่งตัวเท่จังอะ
จะไปตกปลา
ไปตกปลาแล้วเมื่อคืนรู้ว่าหลานจะมาวันนี้เมื่อคืนเป็นไงมั่ง
ดีใจ ดีใจอยู่
เหรอเมื่อคืนนอนหลับปะ
ดีใจจากเห็นหลับ
หลับเลยใช่ไหมแบบวันสดชื่นเลย
<laughs> จ้า
อืมเดี๋ยวดิ
ไหนล่ะยังไม่เห็นมาหรือยังไง
ไม่เอามาให้เจอแล้วทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อ
เอา
อุตส่าห์รอนะเนี่ย
ไม่เอามาให้เจอแล้วได้ไหม
<laughs>
ฮะ ไม่เอามาให้เจอแล้วได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อีกโอเคโอเค
พี่เต้ยจะโทรหาแม่แล้วนะ
ให้คุยทางโทรศัพท์ก่อน
ไอ้นะ
ให้คุยทางโทรศัพท์ก่อน
คุยทางโทรศัพท์ไม่แต่ว่าโอ๊ตอ่ะพี่ไม่ให้คุยหรอก ให้ฟังเสียงแม่ไว้ก่อน
นี่เขารู้ยังว่าโอ๊ต
ฮะ
เขารู้ยังว่าโอ๊ตมา
รู้ดิ อันนี้เขานั่งตั้งตารออยู่ในบ้านแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่เล็ก
ค่ะ
ตอนนี้ลูกชายนั่งอยู่ข้างๆเต้ยแล้วนะ
จ้า
อยากเจอลูกชายยัง
อยากเจอค่ะมองดูทางเมื่อไหร่จะมาสักทีอ่ะ
อ๋อเขานั่งฟังเสียงแม่อยู่ตรงเนี้ยไหน พูดอะไรถึงเขาหน่อยดิ
จ้า ฮัลโหล โอ๊ต
<laughs> ยังไม่ให้คุยหรอก
<laughs>
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวให้พี่เมย์ออกมารับเต้ยแล้วก็เดี๋ยวได้เจอลูกชายเลยนะ
จ้า
โอเคโอเคแม่พร้อมเจอลูกไหม
จอมจ้า
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน
ทำเวลา
เอเขานั่งมองทางรอโอ๊ตตลอดเป็นไงได้ยินเสียงแม่แล้ว ดีใจ ดีใจนะโอเคพร้อมยัง โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่เมย์ออกมารับ
เป็นไงบ้างแม่
<chuckles> ดีใจ
ไม่ถึง5 นาทีลูกจะมาถึงแล้วนะ
จ้ะ
อีกอึดใจเดียว
จ้ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ไปรับน้องก่อน แล้วจะได้เจอโอ๊ตแล้วนะ
จ้ะ จ้ะ
ไป ไปแล้วนะแม่ขอบคุณครับ เยี่ยมเอาเขาวาง
คุณแม่ตาแดงเลยนะ
คุณแม่เป็นไงบ้าง
คุณแม่เขาตาแดงตอนที่เต้ยบอกเขาว่าลูกชายอยู่กับเขาแล้ว อยู่กับเต้ยแล้วอะแล้วเขาก็แบบ
ใช่ ฝั่งนี้ก็ตาแดง
เออ ยายก็แซวไงบอกว่า เอ้ย มีร้องไห้แน่ แม่บอกว่าไง มันก็ต้องมีบ้าง <laughs>
<laughs> ไอพร้อมนะพี่โอ๊ต ครับผม
ตอนนี้ทั้งแม่เล็กและโอ๊ตต่างคนก็ต่างเฝ้ารอกันและกัน ซึ่งอีกไม่กี่นาทีการรอคอยครั้งนี้ก็จะสิ้นสุดลงแล้วละครับ
ดีใจนะได้เห็นโอ๊ตยิ้มอ่ะ
ปากซอยแล้ว
อ่ะโอเค ปักซอยเข้าไปอีกนิดนึงนะ
เออปากซอยแล้ว500 เมตร500 เมตร
โอเคเลี้ยวซ้ายไปกระฮอดแล้ว
เห็นยังเห็นรถยัง
เห็นแล้ว นู่นไง
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ถึงมี อยากจะมีวันนี้ วันที่เรามีกัน กอดแรกที่รอคอยมาตลอด 26 ปีจะอบอุ่นขนาดไหน วันนี้หมดเวลาอีกแล้ว ต้องติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ คงได้เจอคนที่ฉันคอย จะอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปี จะรอคอยคอยวันนี้ วันนี้ ที่เฝ้า คอย
เห็นแล้ว นู่นไง <laughs> เอา เฮ้ย อ้าวอายตายแล้วมึง ไม่เอ้ย แล้วมารถอะไรกันถึงนั่งรถตู้มีปากทาง เออสวัสดีค่ะ <laughs> เหมือนกันเลย <laughs> เหมือนพ่อเลย
หลักๆเลยก็คือที่ผมอยากหาแม่แล้วพี่ก็คือเหมือนว่าเราอยากเห็นเขาสักครั้งอยากก้มกราบเขาอยากกอดเขาอยากถามเขาว่า ทำไมเขาแบบว่าไม่มาหาเราเลยตั้งแต่เกิดทำไมเขาทิ้งเราไปตั้งแต่เกิดอะไรประมาณนั้นนะครับ แม่ขอกอดหน่อยได้ไหม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก
อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์และอยากมีพ่อแม่อะไรเงี้ยครับ เขามีแม่เราก็อยากรู้สึกว่าแบบอยากเห็นแม่สักครั้งก่อนที่เราจะตาย
<laughs>
แม่ไปหาโอ๊ตมั้ง
บอกให้ไปหาโอ๊ตด้วยที่สระบุรี
หลังความพลัดพรากสิ้นสุดลง แม่ลูกได้เผชิญหน้าซึ่งกันและกัน เสียงหัวใจที่เรียกร้องมาตลอดก็เอาชนะความเขินและเก้ๆกังๆของโอ๊ตได้นะครับ ลูกผู้ชายคนนี้เอ่ยปากขอกอดแม่ ไม่คิดเหมือนกันครับว่าจะได้ยินคำนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาคงโหยหามาตลอดทั้งชีวิต มีเงินมากแค่ไหนก็หาซื้อกอดและโมเมนต์แบบนี้ไม่ได้แล้วละครับ
ดีใจตามหา ว่าป่านนี้คงโตแล้วจะตามหาแม่กันหรือเปล่าเนาะ ไม่มี จะไปหาหรอก อยากไปหาอยู่ แต่เขาไม่ได้ต้อนรับเรา
ย่าเสียไปได้8 ปีแล้ว
เหรอ เหลือแต่ปู่และอาหน่อยอ่ะ
อยู่เมืองนอกเขาอยู่เมืองนอกกันหมดเลย
เหรอ แล้วพ่อล่ะ
เขาก็อยู่กับครอบครัวใหม่เขาเลย
แล้วโอ๊ตทำงานอะไร
เราทำบิ๊กซีครับ
บิ๊กซี
ใช่
ทำนานแล้วบ่
ไม่นานเขาเพิ่งออกจากโรงงานฮอนด้ามา
อ๋อ แล้วพี่อ้นล่ะ
พี่อ้นเขาเป็นหัวหน้าวิศวะฟ้าอยู่โคกระเทียมลพบุรีแหละ
อ๋อ
พี่โอ๊ตไปหายายหน่อยเลยปะ
ค่ะ
ขึ้นรถไฟไปธรรมดา ธรรมดาไป โอ้ยเหมือนพ่อจะนอนลูกเนาะ ใหญ่
เหมือนพ่อเหมือนผู้ใหญ่
ยังไม่เคยเห็นยายเลยพี่อ้นเคยเห็นยายไหม
ก็เห็นตอนเป็นน้อยๆนะ
จำไม่ได้ ไม่เคยเห็น
เออ
นี่โอ๊ตเพิ่งขวบกว่า
อันนี้น้อย เออกว่า
จำไม่ได้หรอก
แล้วอ้นน่ะเขาใหญ่
อ้นน่ะมัน4 ขวบแล้ว
ใหญ่เออ อยู่ตัวเองเป็นไง สบายดีป่ะ
สบายดีครับ
เออสบายก็อยู่ไปลูก
ยายสบายดีไหม
สบายดี โอ้น้ำตากูไปไหล <laughs> อันนั้นยายน้อง
น้องแม่
โอ้ครับ
ยายติ๊กก็จำไม่ได้แต่จำได้แต่ป้าตอนที่ไปอยู่พัทยาเนาะแต่ยังน้อยอยู่ใช่ไหมล่ะ
ไง
อาโอ๊ต
ครับ
นอนกับแม่จะคืนสิลูก
ได้
ฮะ
โอ้ยนอนอุ่นใจก่อนจ้าหนูแล้วค่อยกลับ
นี่ก็ตั้งใจว่าลางานพรุ่งนี้ไปแล้วครับ
เพิ่งมีโอกาสได้เจอลูกชายอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้าง
ดีใจ ใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเอ๊ะเขาจะมาเนาะมาหรือเปล่า นั่งรอตั้งแต่เช้าไอ้นี่ตั้งแต่กลับมาจากวัดแล้ว
อ๋อ
ว่าจะโทรถามตังในโทรศัพท์ไม่มี
เอ็นดูวันนี้ได้เจอเนี่ยได้เห็นลูกชายอยู่ข้างๆแล้วเนี่ยอยากพูดอะไรกับเขาไหม
ก็คิดถึงเขาอะ
เดี๋ยวคืนนี้ก็คุยกันให้อิ่ม
โยศอะเป็นไงบ้างเห็นแม่ครั้งแรกในรอบ26 ปี
ดีใจครับ
ใจ แม่เป็นแบบที่คิดไว้ไหม
ไม่ได้คิด
เคยจินตนาการไว้ไหมว่าแม่จะเป็นยังไง
ไม่
ไม่เลยแล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ไม่รู้จะตอบยังไง
อยากบอกอะไรกับคุณแม่บ้าง
พูดไม่ถูกครับพี่
ลูกผู้ชายอะเนาะยายดีใจไหมยาย
ดีใจ
ได้
มีแต่คนดีใจจริงๆนะ
พอละ เหรอ
พี่สาวที่กรุงเทพเอ้ยไม่ใช่ที่พัทยาโทรมา
ใจ อ่ะ
เขาก็เคยเห็นโอ๊ตนี่เขาบอกว่า
จะ แล้วว่าจะโทร
เดี๋ยวให้เสร็จนี่ก่อนค่อยโทรหามัน เขาก็อยากเจอ
เนี่ยเขาโทร
เขาก็รักหลานคนนี้เหมือนกัน
ตอนนี้อาจจะยังดูเขินๆกันอยู่บ้าง อีเต้ยเลยปล่อยให้ทั้งแม่และลูกได้อยู่ด้วยกันตามลำพังสักพักนะครับ
วินาทีที่เปิดประตูรถออกมา รู้สึกยังไงบ้าง ปึ้งเห็นหน้าแม่ วินาทีนั้นคืออะไร
รู้สึกดีใจอะ
ดีใจเลยเหรอ วิ้งไหม
<chuckles> รู้สึกใจสั่นๆนะพี่
ใจสั่นๆอ๋อ
ตื่นเต้นด้วยดีใจด้วย
ปลดล็อกไหมปลดล็อกใจไหม
ส่วนหนึ่งครับ
ส่วนหนึ่งและยังมีอีกส่วนหนึ่งด้วยเหรอ
ถามว่ามีไหมก็มีพี่ส่วน
มี ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ วันนี้เห็นคุณแม่แล้ว รู้สึกยังไงบ้าง เป็นห่วงอะไรแกไหม
ก็ถามว่าเป็นห่วงพี่เรื่อง เป็นห่วงเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการเป็นอยู่มากกว่า
ชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไงพอเจอคุณแม่แล้ว
เพราะว่าชีวิตอาจจะดีขึ้น
ดีขึ้นยังไง
พูดไม่ถูกพี่จะดีขึ้นยังไงแต่ว่ามั่นใจว่าชีวิตเราอาจจะดีขึ้นอันนี้อาจจะได้เรื่องกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อครับ
อย่างน้อยวันนี้ก็มองเห็นความสุขแล้วเนาะ
ครับ
ทำไมวันนี้กอดกันน้อยยัง
เขิน <chuckles> ใช่
เขิน อ๋อ
ดีใจเขาเหมือนพ่อเขาเหมือน <chuckles>
เหรอ ลูกเขาบอกอยากกอดกอดกอดกันได้แป๊บเดียวแม่ก็เขินลูกก็เขิน
เพราะ <chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้เจอกันนานนะ ก็ดีใจ เขาก็ยังคิดเครียดเครียดก็เลยว่าอย่าไปเครียดอะไรไม่ต้องเครียดหรอกคนเรามันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเรามีปัญหาปัญหาทุกคนมีทุกคนใช่ไหมแต่เราก็ต้องค่อยๆคิดไป พี่ชายก็ถามว่าเออถ้าเกิดลูกรับไปที่ โอ้เรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะลำบากหรือสบายเขาลำบากก็ปล่อยเขาอยู่ไปก่อนเราพอทำได้เราก็ทำไปเพราะเรายังไม่ได้แก่เยอะใช่ป่ะแค่51 52เอง ก็ไม่ได้นี่อะไรกับเขา
เป็นห่วงอะไรเขาไหมเห็นลูกชายวันนี้
ก็ห่วงเขาอยู่คนเดียวเนาะแต่ก็อย่างว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะ มันไม่ใช่ผู้หญิง
แม้จะดีใจที่ได้เจอกันขนาดไหน แต่ 26 ปีที่ห่างหายกันไปกับการเป็นคนที่แสดงความรู้สึกไม่เก่งของทั้งคู่ ก็อาจจะทำให้สองแม่ลูกออกจะเขินๆกันอยู่บ้าง แต่งานนี้คงปิดภารกิจไปเฉยๆไม่ได้ ถ้าโอ๊ตยังไม่ได้กอดและกราบแม่ให้สมดั่งความตั้งใจนะครับ
เอาให้หนำใจอีกสักที แม่ก็กอดลูกหน่อยเร็ว
<laughs>
ไม่ว่าวันเวลาจะเนิ่นนานแค่ไหน ไม่ว่าระยะทางจะไกลห่างสักเท่าไหร่ แต่ความเข้มข้นของเลือดเนื้อเชื้อไขก็ไม่มีวันจืดจางลงได้เลยนะครับ โดยเฉพาะสายใยของความเป็นแม่ลูกที่ตัดกันไม่ขาดจริงๆ ขอบคุณปาฏิหาริย์แห่งรักที่ทำให้แม่เล็กและโอ๊ตได้กลับมาโอบกอดกันอีกครั้ง ปิดฉากความพลัดพรากไปอีกเคสอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า ฉันมาดันด้น เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ